สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้เราจะมารีวิวเปลี่ยนแบตเตอรี่ของ vivo Y72 นะคะ อันนี้เป็นแบตเตอรี่เก่านะคะ ซึ่งมันบวมมากๆ บวมจนมันโป่งออกมาเลย ตามปกติแล้วแบตเตอรี่มันจะต้องเรียบๆนะคะเนี่ยมันโป่งออกมานะคะ อันนี้เป็นแบตตัวเก่านะคะ แบตตัวใหม่จะอยู่ในตัวเครื่องแล้วนะคะ จะอยู่บริเวณตรงนี้นะคะ ด้านหลัง พอแบตเตอรี่มันบวมเนี่ย มันก็จะทำให้ฝาหลังเนี่ยอ้าออกมานะคะ โอเค พอแบตเตอรี่บวมเนี่ย มันก็จะทำให้ฝาหลังเนี่ยอ้าออกมานะคะ หรือว่าบวมจนมันไม่สามารถที่จะใส่เคสได้ หรือว่าไม่สามารถที่จะดันฝาหลังกลับไปได้นะคะ นี่เป็นแบตเตอรี่ตัวเก่านะคะ อันนี้สภาพมันเสื่อมนะคะ เซลล์ข้างในมันเสื่อมสภาพมันก็จะบวมๆแบบนี้นะคะ มีรอยขรุขระแบบนี้นะคะ ส่วนแบตเตอรี่ตัวใหม่ที่ทางร้านใส่เข้าไปเนี่ย มันจะไม่บวมนะคะ เพราะว่าเซลล์ข้างในมันยังสภาพปกติดีอยู่นะคะ นี่นะคะ หลังเปลี่ยนใหม่ไปนะคะ มันก็จะไม่บวมจนดันฝาหลังออกมานะคะ นี่นะคะ ประมาณนี้นะคะ เปลี่ยนแบตเตอรี่ของ vivo Y72 นะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่สนใจเปลี่ยนแบตเตอรี่นะคะ ก็สามารถติดต่อมาได้นะคะ ขอบคุณค่ะ